สวัสดีครับพี่ออสครับ
อ๋อสวัสดีครับอ่ะวันนี้ผมมีรถสปอร์ตอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะครับผมที่เขาเรียกกันว่าเจ้าถนนย่นนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูไปชมนะครับคันนี้นะครับผมทำ stage สองเรียบร้อยนะครับผมจูน by APR นะครับผมเอ่อสมองเกียร์เป็นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ของตรงของแต่งเป็นของแท้ทั้งหมดเลยนะผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะอย่าเพิ่ง หนีจากกันไปไหนเดี๋ยวไปดูก่อนว่าของที่มีเนี่ย มันเยอะมันคุ้มจริงหรือเปล่านะผมแล้วก็คลิปวิดีโอผมนะครับจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นครับผมวัตถุประสงค์ในการทำคลิปคืออยากจะให้ลูกค้านะผมได้ดูรถจริงๆสภาพรถจริงๆครับผมใครที่ดูจบแล้ว อยู่ไกลไม่มีเวลามาผมติดธุระนะครับผมก็โอนเงินมาเต็มจำนวนนะผมเรามีบริการสไลด์ส่งให้ถึงห้องนอนกันเลยทีเดียวอ่ะโอเคมาดูกันนี่คือเจ้า Scirocco นะครับผม Scirocco นะครับผลิตปีสองพันสิบจดทะเบียนปีสองพันสิบสามอ่ามาพร้อมกับชุดแต่ง R รอบคันนะผมล้อเป็นล้อ บี ซี Force นะครับล้อ บี ซี Force ขอบสิบเก้านะรัดยางมิชลินมาเรียบร้อยนะผมเป็นล้อแท้นะเป็นล้อแท้นะแล้วก็เบรกหน้าเป็นเบรก เอ พี นะครับผม เอ พี Pro ด้วยนะจานเจินใหญ่เต็มซุ้มสวยเลยนะครับผมคุ้มเลยนะแล้วก็สีเทาอ่ะผมว่ามันออกสีเทาดำนะผม ผมมองว่ามันเป็นรถที่ดูแล้วไม่เบื่อสวยตลอดเวลานะอ่ะสีสันสวยทั้งคันภาษีหกแปดน้องดิ้งภาษีหกแปดเรียบร้อยนะครับผมรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะสบายใจได้นะฮะ สบายสบายใจได้เลยผมล้อข้างหลังนะครับผมก็เป็นล้อ บี ซี Force เหมือนกันนะผม บี ซี Force เหมือนกันนะผมเป็นล้อแท้นะเป็นล้อแท้เหมือนกันอ่าครบจบเลยชุดสปริงสปริงโหลดอ่ะดิ้งดูข้างในเห็นเจออยู่ชุดสปริงโหลดชุดชงชุดโช้คนะผมมาครบนะเต็มระบบครับผมแล้วก็พอเป็น part R เนี่ยครับผมมันก็จะสวยดูมีมิตินะผมอีกอย่างหนึ่งนะฮะอ่าท่อเป็นท่อ Akrapovic นะผมท่อ Akrapovic นะลั่นลั่นพอเพาะอ่าครบจบเลยนะครับแล้วก็มีเซนทรงเซนเซอร์หลังครบนะฮะอ่าสปอยเลอร์อ่าสปอยเลอร์หลังเป็นทรงของ Vertex อ่าเป็นทรงของ Vertex นะ เป็นทรงของ Vertex เนี่ยผมสำนักจูนนะผม APR นะ stage สอง สองร้อยแปดสิบแรงม้าอ่าแรงโม้อาจจะสามร้อยกว่านะฮะอ่าแต่แรงม้าสองร้อยแปดสิบนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องเนาะ อ๋อหลังคาเป็นหลังคาเอ่อ moonroof นะครับผมเป็น moonroof นะเปิดไม่ได้นะผมเปิดไม่ได้เป็น moonroof เนาะ อ่ะไปดูว่ามันสวยขนาดไหน เออข้างลงข้างหน้าก็โอเคนะผมพอเป็นชุดกันชน R นะผมไม่ได้ผมบอกฮะมันก็จะดูมีมิติดูมีความสวยงามนะผมขึ้นมานะผมนั้นมองเห็นเป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะตรงอินเตอร์ครบเรียบร้อยอ่ะ ของเขิงก็มีอยู่นะ คือบอกไว้ว่ารังแกไม่ได้นะผมแรงนะแรงนะแรงอ่ะโชงโชคครบฝากระโปรงกันความร้อนเดิมอยู่ครบอ่ะรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับผม อ่าคอยเป็นคอย อาร์ แปด นะครับเป็นคอย อาร์ แปด อันนี้ฝาครอบเครื่องครอบไว้นะผมชุดผ้าวงผ้าเบรกเพิ่งเปลี่ยนมานะผมผมเป็นของ อี บี ซี อ่ะนี่เป็นชุดกองเปลือยนะผมอ่าเป็นคาร์บอนนะตัวนี้เป็นคาร์บอน นี่เป็นคาร์บอนสวยเลยสวยเลยแอร์เย็นเพลงเพราะแอร์เย็นเพลงเพราะอ่า เขาว่างั้นนะฮะไปดูภายในกันน้องดิ้งไปไปดูภายในกัน ภายในก็จะเป็นเบาะหนังส้มนะผมเบาะหนังส้มนะเบาะหนังส้มเป็นเบาะไฟฟ้านะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วก็เออเป็นรถสปอร์ตที่เป็นสองประตูที่มีสี่ที่นั่งนะฮะมีสี่ที่นั่งนั่งใช้งานได้จริงครับผม ผ้าหลังคงหลังคาก็สวยนะหลังคงหลังคาสวย อ่าเนียนเนียนเนียนเกียร์ออโต้ นะครับเกียร์ออโต้มี paddle shift อ่ามี paddle shift พวงมาลัย multifunction นะ เดี๋ยวเพื่อนลองสตาร์ทให้ดูหน่อยนะ สตาร์ทให้ดูหน่อย อ่าเนี่ยครับผมสตาร์ททีเดียวชึ่งเลยนะ เปิดไฟหน่อย ดูข้างนอกกันต่อชึบ แอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้ ของระบบใช้ได้หมดนะครับ เสียงตรงเสียงท่อเพราะๆเลยนะเพราะๆเลยน้องดิ้งเข้าไปฟังใกล้ๆก็ได้ฟังก็ได้ อ่าสวยเลยมีดอกด้วย ระบบเครื่องนี้เดินแบบนิ่งๆเลยนะผมเดินนิ่งๆเลยนะ เดินนิ่งๆเลยฮะ เดินนิ่งๆเลยตัวนี้ สองพันเทอร์โบ ครบจบเลยนะครับ สำหรับเจ้า Scirocco ฉายาของเขาก็คือเจ้าถนนย่นนะครับ ย่นไม่ย่นต้องลองเองนะผมย่นไม่ย่นต้องลองเองนะผมต้องลองเองระบบฟงระบบไฟนะผมไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะเป็นแบบแบบโปรเจคเตอร์นะ สวยไฟติดไปลงไปเลี้ยวติดหมดนะครับผม เช็คให้แล้วเรียบร้อยนะใครข้อดีของการมาซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งคือหนึ่งคุณจะได้รถที่โครงสร้างสวยนะผมก็คือเขาเรียกว่าพื้นฐานของตัวรถมันดีอยู่แล้วนะครับผมเราไปต่อยอดได้สบายสองเป็นรถที่แต่งให้แล้วเรียบร้อยนะผมของตรงของแต่งไม่มีการถอดออกใดๆทั้งสิ้นนะผมมีแต่บางสิ่งบางอย่างที่เราดูแล้วว่าไม่สวยงามเราจัดเพิ่มเข้าไปให้มันสวยงามยิ่งยิ่งขึ้นไปนะผมนี่คือข้อดีนะได้รถไปก็คือไม่ต้องไปเสียเวลา ไปเฝ้าไปรอนะผมได้ไปปุ๊บก็เอาไปขับเอาไปขี่เอาไปบี้เอาไปมันได้เลยครับผมนี่คือข้อดีนะในการมาซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วก็ทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งของเรานะผมว่าเฮ้ยรถคันนี้ผมเปิดขายไว้ในราคาแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมจัดไฟแนนซ์ประมาณแปดแสนผมดาวมัน แสนเก้านะครับอ่าค่าจัดโอนหมื่นเก้านะผมผ่อนอยู่ประมาณหมื่น หมื่นเก้าห้าปีนะผมรายละเอียด detail เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์เนาะก็สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดการมาของรถทุกคันนะผมไม่ว่าวันนี้วันหน้าวันไหนก็ตามแต่ที่ต้องการรถสปอร์ตรถมือสองคุณภาพดีเข้ามาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครบจบแน่นอนโอเคฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ